เหรอ
ใช่มาแล้วค่ะ
โอ้ดีสี่เฮด
เปรี้ยว
กลางถนนเหรอ
ชื่อชื่อชื่อ
โอ้ยโอ้ลืมไปบาเลตอันนี้ไม่มีเก็บเสียงหูอื้อเลย
อยากอยากดึงหัวไปแบบเอา
ไหน
ทำ
มีคนมาใช่ไหมไม่เห็นตัว
เออหูอื้อเลย
พี่ต่ออยากเดิน
บอกหน่อยบอกหน่อย
พอดีพอดีว่าผมไม่ชอบ
เออถนนฝั่งขวาค่ะกลางถนน
กลางถนนเราเหรอ
กิวลี่สูตรใช่ค่ะ คัน
กำลังกำลังคานไปใจ
เดี๋ยววิ่งเอาของเก็บที่บ้านแล้วดึง
เกย์ต้องออกโรงแล้วพี่จอห์นเกย์ต้องออก
เดี๋ยวนะหาอยู่ โอ้ย
ต้องเกิด
พีหนึ่งพีหนึ่งพีหนึ่ง
โอ้ย
พีหนึ่ง
แมงมัน
เฟรมพอเยอะมากห้าสิบเก้าห้าสิบเก้าโอ้หูอื้อเลย
หาอยู่
ตรงนี้ตรงนี้มีกระบอกเก็บมีเก็บเสียงอยู่นะ
อ๋อขึ้นนะขึ้นแล้วพีหนึ่งสามร้อยสี่สี่ยิงไกล
ตอนนี้กำลังดูอยู่ฮะ
ไม่ผมไม่เห็น
ใครวะ
ลืมปรับไอ้นั่นระยะก็เลยไม่ถึง
ตอนนี้เขาอยู่ไหนในป่าเหรอ
ใช่ค่ะ
น่าจะน่าจะดักอยู่ในป่า
เอออยู่กลางถนนเลยอยู่ตรงป่ากลาง
ผมว่าต้อง
ต้องทำอะไรเกย์หรือเปล่าก็ยิงธนูระเบิดมา
เจอแล้วใช่ไหม
จากหน้าบ้านทางขวาทางซ้ายใช่ไหม
อุ้ยระเบิดเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้มันมามุมเดิมมันกู้ศพแต่ว่ายิงไม่ถึงอ่ะ
มันมันยิงมันมันมันมาหินขวา
ผมเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันกู้ศพ
ใครโดน
โดนยิงโดนยิงมีคนยิงเข้าพาคาร
ตายไหม
เสียงระเบิดธนูระเบิดธนูระเบิดธนูระเบิด
ยิงยากอยู่นะแม่งไม่มีปืนให้เล่นเลย
แรงหมด
ใช่ค่ะตรงสุดทางถนนที่จากหน้าบ้านเราที่ยังไม่
ผมอยู่ต่ำกว่าไงปัญหาตอนนี้ผมอยู่ต่ำกว่าอยู่ตรงขาเบน
โอเค
ยิงจากไหนเนี่ยนี่เสียงอยู่
เออ
แล้วปืนอะไรยิงอ่ะดึงคอมา
หอก
หอกไงพี่
<laughs>
เมื่อวานมันก็จับกับหอกอ่ะ
โอ้ไม่ไหวพอหูอื้อแล้วมันอืดมาก
สองผมได้อาวุธผมละ
เห็นคนวิ่งอยู่นะเห็นคนวิ่งอยู่นะตรงหินนะศพจอนเกย์
อ๋อทางขวาเอ้ยซ้ายเนาะจาก
มันอยู่หน้าบ้านเราแล้วอะครับ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะหน้าบ้านค่ะ
ใช่ครับหน้าบ้านเราเลยครับ
โอเคโอเค
กี่ตัวพี่
ตามหารถมันพี่ตามหารถ
เออตอนนี้เห็น
เฮ้ยพี่ถ้าเจอรถเดี๋ยวผมจะเอาหอกเดี๋ยวจะเอาหอกแทงรถมันให้ระเบิดเลยนะเว้ย
เห็นคนแล้วเห็นคนแล้วเห็นคนแล้ววิ่งอยู่
เฮ้ยเจอพับตายว่ะเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ เรียบตบ เฮ้ยสวยว่ะแทนแบงค์
โอ้ยโอ้ย ระเบิดระเบิดมันระเบิดระเบิดบ้านมันระเบิดบ้าน
อยู่ด้านซ้ายหรือด้านขวาพี่
ก็ยิงทางขวาบ้านเราเลย
มันอยู่ขวาวันนี้มันบุกขวาเหรอ
โอเค
มันน่าจะแบบไม่คิดว่าเราแบบเออด้านขวาไม่น่าจะ
ขึ้นมาบนแล้วระเบิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเบาๆนะเจอละเหมือนเหมือนกันเจอที่นักออกเอากล่องวางไว้ในพุ่มเดี๋ยวกำลังเข้าไป
มีบุกขวาซ้ายโล่ง
ใครตาย
ขึ้น
ผมดูอยู่ผมดูอยู่แต่ว่าไม่
ธนูแหละ
มันเข้ามายัง
มันใช้ธนูจะระเบิดกำแพงใช่ไหม
มากี่ตี้มากี่คน
ตอนนี้ผมไปเล่นไอ้เนี่ยตอนผมไปเล่นอีเวนต์อ่ะ
เห็นหลังหินหนึ่งคนนะเห็นหลังหินหนึ่งคน หลังหินตรงศพจอนเก มันมุมมุมมันมุบมุบอยู่
เจกูจบแล้ว
อ้าวพี่เบนเนี่ยผมมารอหน้าสะพานนะพี่
มันวิ่งข้ามไปฝั่งขวา วิ่งข้ามถนนไปฝั่งขวาผมเห็นวิ่งข้ามไป
โอเค
เฮ้ยพี่อยู่ ใกล้สะพานว่ะ
พี่ผมยังไม่วิ่งไปถึงสะพานเลยรอแป๊บนึง พี่ครับ
ไม่ไม่ไม่ใกล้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 
เดี๋ยวผมจัดละ
คือระยะใกล้ก่อนมีแค่สองแม็กเองว่ะ
หาท่อแป๊บแป๊บ
มันเหยียบมันหาดหาดเซาด้วยแล้วตัวเมียเมื่อกี้เมื่อกี้เนี่ย เด็กใหม่เด็กใหม่
อย่าตายนะจอห์นเกย์
เออ snipe เล่นยากมากฝั่งขวา
ผมเล่น snipe ไม่เก่งว่ะ
ไม่ฝั่งขวามุมมันโล่งแล้วคือกว่าเราจะส่องหาเจอเขาเห็นเป้าเราก่อน
เสียงระเบิดใกล้ๆมากเลย
มันอยู่หน้าบ้าน
เสียงระเบิดโคตรใกล้หน้าบ้านเหรอ
พาเลทครับ
ขวา
โอ้โหโดนระเบิด
อะไร
โดนหนามไงวะ
อ๋อมันมีหนามเราอยู่
มีหนามเราอยู่ระวัง
อย่าไม่เจ็บนะแต่ไม่เป็นไร
แต่เลือดไหลวะ
อันอย่างไว
แม่งเห็นตัวหนึ่งแล้วเห็นตัวหนึ่งแล้ว โอ้ไม่ปาระเบิด โอ้เลือดรถแม่งเล่นระเบิดเดี๋ยว
เห็นละซัน
คือมันล็อกหมดเลยอะล็อกหน้าต่าง snipe หมดเลย
ไม่มีเมื่อกี้เห็นตัวแต่ยิงไม่ได้เพราะปืนไม่มีเอาลูกซองไปยิงเนี่ย
เอ้าผมก็มี เอ็ม พี ไฟว์ เอส ดี อยู่เอาเปล่า
ที่ไหน
อยู่ที่เบล
อยู่ไหน
วันนี้เลือดไหลอยู่อะเลือดไหลอยู่
เจ็บขาอยู่
ซันหาเตียงมาดิ
เออไปฉี่
ซันมีขวานไหม
ไม่ได้เอาไม่ได้ครับพี่
มันได้ยินเสียงใกล้ๆแถวนี้
เตียงไม่อยู่ด้านขวาแม็กมัน พอมันวิ่งทางไหนเตียง
ไม่
เฮ้ยซีโฟซีโฟใช่ไหมไอ้ที่
ถ้าถ้าซันวิ่งเข้าบ้านทางซ้าย
ซีโฟเสียงด้านหลัง
ใช่เสียงซีโฟ
หลังบ้าน
ขวาวิ่งสินะ
แตกไปแล้วหลังแตกไปแล้ว
ได้เสียงด้านด้านซ้ายผม
ด้านเดียว ไอหยองเนี่ย
ไอหยอง
รอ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 ซันรอก่อน
ตัวนั้นไอหยอง
โอ้ยยิงไม่ล่วงโอ้ นิดเดียว
ใครยิงครับ
ผมยิงมันอะแม่งไม่ล่วง
ใครใครแล้วใครยิงใครยิง
แถบคิวก็พี่
ใช่
อ๋อไอ้ละแอคเบียอันนี้คนใหม่
ใช่ใช่ไอคนที่ชื่อเนในดิสแน่เลยที่เขาหาตี
ใช่ ถ้าเมื่อกี้นะถ้าเมื่อกี้มี เอ็ม สิบหก นะพวกมึงตายห่ากันหมดเลย
เกาะ กูหากูอยู่บ้านกูก็แถบคิวแถบคิวรัวๆเลย
อันนี้ผมอยู่ประตูข้าง ข้างหลัง
โอ้มองไม่เห็นเลย
ปัญหาคือผมไม่มีปืนไง มีแต่พกโง่ๆอันหนึ่ง
สวยสวยเว้ย
ยิงร่วงเหรอยิงร่วงปะ
เอาอ่ะวันนี้พี่อ้ำ เอ็ม วี พี ว่ะเอาอ่ะ
พี่อ้ำฆ่ากี่ตัวแล้ว
เก็บกดมานานว่ะเอา
แล้ววันนี้โดนหลายตัว
ผมยังฆ่าใครไม่ได้เลยเออปืนปืนไม่มีให้เล่น
ผมแหลกตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลยวะ
หาหาอาวุธเมลีแล้วออกไปไล่ไล่ฟัน
ครับจอ
จะไม่ทันน่ะดิ มีพกโง่ๆอันนึงตอนนี้
ใช่ ถ้าคนวิ่งได้ไวกว่าถ้าวิ่งฟันอ่ะจะไวกว่า
หลังบ้านมีคนไหมครับ
หลังบ้านมีมาสองตัวค่ะ
อยากปาระเบิดออกไปมากแต่ไม่มีระเบิด
ปาหินแทนปาหิน
ไม่มีอาวุธไม่มีอาวุธเลยเลยตอนนี้เผาทิ้งหมด
ไม่มีอาวุธ
เขาเสียไปสองลูกละเขาเสียไปสองลูกละ
พี่โฟ
ผมว่าถือว่าตอนนี้เราคุมได้เลย
เรียนเอาคุ้มกว่านี้หน่อย
เอาให้คุ้มกว่านี้ใช่ไหม
โอเค
เดี๋ยวลองล่อให้คุ้มกว่านี้
หมูโอ๊ตตายหมูโอ๊ต
การหลอกล่อให้เขาใช้ของให้คุ้ม
โอเวอร์สต็อกกับหมูโอ๊ตกำลัง เหมือน search ของอยู่ค่ะอากีบโดนโอเวอร์สต็อกยิงแต่ว่าหมูโอ๊ตตายแล้ว
เบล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 เห็นชื่ออยู่ปะเอาไป อยู่หลังบ้านครับแต่ไม่เห็นใครเลยมีใครชี้เป้าหน่อย
มีพกโง่ๆอันหนึ่งผม
ชี้เป้าไม่ได้มันวิ่งกันอยู่มันสองคนน่ะ
แถบคิวอีกแล้ว
กำไรวะพี่ต่อกำไรวะเนี่ย
ได้แต่แท็บคิว เย็ดเค
เขาเจาะ
จอนเกจอนเกดู
โดนกับดักเราใช่ไหม
ใช่ใช่ น่าจะโดนด้านข้างนะ
โดนเยอะไหม
ตอนนี้ผมได้แถบคิวมาสี่ห้า
ผมเหมือนได้ยินเสียงอะ
หลังบ้านไม่มีหลังบ้านไม่มีเขาเจาะเขาเจาะเออ
มีหลังบ้านมีอยู่
ฝั่งผมมีป่ะฝั่งผมมีป่ะ
นี่นี่เดินอยู่หลังบ้าน ไม่มี
หลังบ้านมีข้างในซีมีตรงหินน่ะเมื่อกี้มีโอเวอร์สต็อกกับหมูโอ๊ตแต่หมูโอ๊ตโดนไปยิงไปแล้วอุ้ย
เอ๊ะมีเสียงของพังอะเมื่อกี้เนี่ย
หมดแล้ว
กันบ้านอยู่สามคนสามคนปะ
สี่คน
สี่คนเหรอ ผมไม่มีปืนมีแต่พกโง่ๆอันหนึ่ง
คูณสี่
ตรงผมไม่มีใช่ไหม
และเห็นชื่อ NaTee ข้างหน้าข้างหน้ามีมันมันกำลังวิ่งเข้าไปทาง
ทางผมเหรอ
ช่องที่แตกอะ
ทางที่แตก
เตรียมค้างว่ะ
ช่องที่แตกอยู่ข้างหน้าพี่ที นั่นน่ะลูกสองลูกสอง
เฮ้ยสี่
โฟลูกสามลูก
สาม
สาม
คุมละคุมละ
ระเบิดมันเลยเยอะๆชอบ
ยิงกันแล้วยิงกัน
มันยิงใครอะ
เดี๋ยวพี่ข้างหน้าจีมีคนวิ่งคนนึงข้างหน้ามีคนวิ่งคนนึงเลยยิงไม่สุดวิ่งเลย
มีกำแพงข้างในอีกอันหนึ่ง
หน้าผมเหรอ
เออหน้าจริงๆค่ะมีคนนึงวิ่งใส่กินไม่สุดเลย
ได้ได้
เข้าบ้านแล้วเหรอครับตอนนี้มันเข้าบ้านได้แล้ว
อ่ะซินพุ่มหญ้าเห็นแล้วพุ่มหญ้าตรงหน้าหินข้างหน้าซีเลยมันแอบอยู่ใส่กินสูตรโอเวอร์สต็อก
ไม่รู้พี่ได้แท็บคิวอีกแล้ว
ตอนนี้ผมมีปืนโง่ๆนึง
โอ้
โอ้ยใครปักแกมมาได้โคตรได้เปรียบอะ
โอ้โห
ใครมีแกมมานี่โชคดีมาก
เดี๋ยว
ทั้งทีมอ่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหนผมช่วยอยู่
อ้าวแท็บคิวอีกแล้ว เจ็ดแล้ว
แท็บคิวเยอะจัด มันตาย
ไม่เหยียบของผมบ้างเลยวะพี่
มันไม่เหยียบของผม ผมโดนเยอะอยู่นะ วันนี้
ตายตายแล้วโอเค
ผมโดนเยอะจัด
คอมมอนเนอร์
ผมมันคนบางพี่ได้
บาดเจ็บผมบาดเจ็บ
ข้างหลังเคลียร์ได้ป่ะกี้
ผมบาดเจ็บ
คนใส่ไงพี่คนใส่
ผมบาดเจ็บตอนนี้
ใส่นะ
มันแหลกแบบเหมือนที่บอกยิงยิงใกล้ๆยังไม่ตายเลย
ของเขิงไม่มี
ตาย
ตัวยากจัดของเขิงไม่มี
ที่ผมเห็นแล้วเจอตัว
แท็บคิวสามตัวรวด
อีกแล้วแท็บคิวอีกแล้ว
โอ้โหโอ้โห
แท็บคิว
โอ้ โดนอะไรวะ
คิวอีกแล้วแท็บคิวอีกแล้วแท็บคิวอีกแล้ว
โอ้โห
โอ้จอห์นเกฟจอห์นเก
เอ้ยว้าว
เอาอ่ะ
เอ้ยว่าบนใต้บ้านแต่ว่า
จอห์นเกจอห์นเก
ลุ้นลุ้น
จอห์นเกรัวๆเลยตอนนี้
จอห์นเกได้เหรอ เราไม่มีวุฒิเลยเลย มีอยู่สามมีอยู่สามสี่คนนะอยู่บ้านอยู่บ้านเก่า
แล้วไวฟ็อกไปไหน
ฮ่าฮ่าฮ่าไอโบตายมีคนจะกู้ของหลังบ้านน่าจะเป็นของสำคัญนะเพราะเห็นมากู้กันหลายรอบแล้ว
ข้างบนข้างบนมันบั๊กรออยู่นี่หว่า
เห็นไหมบอกแล้วข้างบนมันบั๊กลอย
บั๊กลอยเหรอ
เอออ้ำอยู่ข้างบนเลยยาว
ๆ ชื่อคุณอ้ำอยู่ข้างล่างอ่ะ
ตัว
ตัวมันอยู่ข้างบน
อ้าว
อยู่ขั้นกลางอ่ะตรงกลางเลย
เมื่อมีคนกันบ้านแค่สี่คน
กลับกลับได้แล้วมั้งพี่
แล้วไม่มีอาวุธเหี้ยอะไรทั้งนั้น
เอาเก็บไว้หมดเลยเอาเก็บไว้หมดเลย
อาวุธมีอยู่สี่กระบอก
ไม่พี่ต่อ
<laughs>
เขาเข้ามาได้ยังอ่ะตอนเนี้ย
เราวิ่งเล่นอยู่ในบ้าน
ประตูยิงประตู
เขายังเข้ามาชั้นในไม่ได้
ใช่ชั้นใน ตัวประภาคารเนี่ยยังเข้าไม่ได้เพราะ
มีตัวตัวดักดักประตูเหล็กอยู่
แต่เห็นแล้วเห็นเห็นคนแล้ว
นี่คือเข้ามาถึงชั้นไหนอ่ะ
ถึงชั้นในสุดแล้วพี่เหลือเหลือชั้นสุดท้ายแล้ว
เหลือแค่ชั้นปูนใช่ไหม
ใช่
อ๋อโอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าจะตาย
นะอะไรนะอะไรนะ
เอาไม้เบสบอลนะไม้เบสบอลฟาดโอเวอร์ซ็อกตาย
กดเดียวเลย
เหี้ยสี่คนทำได้ขนาดนี้เหรอวะเนี่ย
ไม่แล้วแล้วประเด็นคือคนเมื่อกี้เขาตายหมด
อ๋อกำแพงปูนแตกแล้วกำแพงปูนแตกแล้ว
อ่าเขาก็ตายหมด
ทิ้งเลยพี่เบลยิงยิงทิ้งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะวิ่งออกไปเก็บศพดูดีว่าเก็บปืนได้ป่ะเผื่อยิงเล่น
เอากระสุนมาแล้วทุกคนโอเคจบเกม บ้านหลังบ้านหลังบ้านมากู้สักอย่างกันก็ไม่รู้อ่ะเห็นมาซ้ำกันหลายรอบมากเลย
กระโดด
จะออกไปเอา
กระโดดลงไปเปิดไมค์พี่โชคดี
อ้าวแถบคิวอีกแล้ว
กระโดดไปเลยอ่ะ
อยู่ฟังอยู่
เอื้อกระโดดเข้าไปเอื้อ
มีเสียงคนเอื้อ
แถบคิวอีกแล้วอ่ะ
แถบคิวอีกแก มันก็โดนหนักนะ
ไม่มีปืนอ่ะ
บ้านเราไม่มีอะไร บ้านเราไม่มีอะไรแล้วเราเป็นคนไร้บ้าน
ใช่ใช่พี่ถูกต้องถูกต้องพูดอย่างนี้พี่ เราเป็นคนไร้บ้านแล้วอ่ะ
ใช่แล้ว เราไม่
ประกาศประกาศจาก อาร์ ไอ พี ประกาศประกาศจาก อาร์ ไอ พี บ้านนี้ไม่มีอะไรเลยนะจ๊ะ
บ้านมีคนป้องกันอยู่สี่คนเดียวเอา
อยากได้แล้วไปเลยอยากได้แล้วไปเลย
อยากได้เอาอยากได้อะไรเอาไปเลยนะจ๊ะบ้านนี้ไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยเออว่ะมันลอยจริงๆด้วยเฮ้ยโคตรเท่อะคุณอ้ำคุณอ้ำอย่างเท่อะ
ไม่แต่ว่า
เมื่อคืนมันทำอะไรอะตีสามอะ
เอ่อคนคนคนที่ชื่อฟิลลี่อะผมว่าผมว่ามันผิดปกติละไอคนที่ชื่อฟิลลี่อะมันเล่น
แถบคิวอีกแล้ว
นี่เกิด sector เลยเนอะแยกย้ายแล้วฮะ
อ่ามา sector ไม่เล่นรอบไม่เล่นรอบ
เดี๋ยวเข้าไปชีวิตหนึ่งเดี๋ยวเข้าไปไม้ตี
sector หมดเลย
สงสัยกันเหรอว่าแบบคุณเฝ้าบ้านไม่มีแค่สี่คนไม่สงสัยเลย
ทำไมโคตรโจร
นี่ไงขึ้นละขึ้นละ ขึ้นขึ้นนะนี่ละมีมีทำครัวแบบว่านี่
ไม่สงสัยว่าไม่เห็นไม่เห็นชื่อผม
เฮ้ยพี่เอาเลยโอ้ เอ็ม วี พี
ได้แถบคิวสบายเลย อิจฉาคนได้แถบคิวจัง
เนี่ยกูแถบคิวเยอะมากเลยนี่ตอนเนี้ย
แถบคิวมันทีมันชื่อผมว่าทำไมไม่ชื่อพี่ต่อวะ
ไม่รู้อ่ะเนี่ยขึ้นชื่อกูเต็มเลยเนี่ยตอนนี้
เอ้ยกูไม่มีของซอมบี้อย่าเพิ่งใจเย็นเพื่อนรักเพื่อนรัก
พี่อ้ำกูเกิดที่เดียวกัน
เอ็ม วี พี เลยวันนี้มีดมีดด้วยนะมีดมีดขึ้นสนิมด้วยนะเมื่อกี้เขาอยู่กันสี่คนแต่ผมวิ่งเข้าไปกลางวงแล้วก็แทงตาย
โอ้โหยิงใส่อื
เฮ้ยคุณซอมบี้ใจเย็นใช้ได้อยู่แถวนี้ช่วยด้วย
อ้ำอ้ำลองลองลองไปแล้วก็ยกยกมือยกมือยกมือสองมือ
แต้มแต้มแต้มผมหมดแล้วผมเกิดยี่สิบไม่ไม่มีให้เกิดแล้ว
โอเค
มีผีแบบเดี๋ยวไม่ทิกปิดประตูใส่แม่ง
เกิดที่โลกใหม่เลยครับ
ไอพี่ไอพี่จ๋าช่วยด้วย ซอมบี้วิ่งตามสามสี่ตัว
โอ้โห
ช่วยด้วย
คือวิ่งไป
เจอเพื่อนแล้ว เราก็เด็กหลง
เดี๋ยวอีกสอง
คนไร้บ้านนี่หว่าพวกเราอะ
เออ
คนไร้บ้านเดี๋ยวสวัสดีครับคนไร้บ้านเหมือนกันปะครับ
ปาร์ตี้คนไร้บ้าน
คนไร้บ้าน ตอนนี้เราเป็น homeless เนอะเราจะอยู่ที่ไหนก็ได้ใช่ไหมเดี๋ยวเราเป็นกองโจรดีกว่า
เออกองโจร
มีบ้านเลยเนาะ
เยี่ยมกองโจร
หาของก่อนตอนนี้
ต้องสร้างเรือก่อน
เราจะไปมุ่งหน้าสู่แกนไลน์
แล้ว
เออ ของปีผ่านไปไวนะเจอกันแล้ว
ห้ามพูดนะอัดอยู่อัดอยู่ห้ามพูดนะ
อ่าโอเคโอเค
ความลับความลับ
ตอนนี้ผมเจอพี่เซียนแล้วไม่รู้ เจอกันได้ไง
ต้องหาอาวุธแล้วคุณไอพี
ครับหอกครับหอก
ไม่ครับ เอาเนี่ย เอาที่ถืออยู่เดเฟียดมัน
ไม่เจอเลยอ่ะ
ใจละไม้ไม้เบสบอลหนึ่งตัวแล้วก็มีขึ้นสนิมอีกอันหนึ่ง
โอ้เยี่ยม
ขออะไรสักอันที่มันไปตี
กูเข้า market ดีกว่า
เฮ้ยซอมบี้
ไม่แต่แต่
ซอมบี้ป่ะ
มันมีซอมบี้นะแถวนั้นน่ะ
เอ่อทีมทั้งสี่คน เขาน่าจะเปิดมุมมองบุคคลที่หนึ่งมันกลายเป็นว่าเขาวิ่งเข้าไปตีเขาอะเขาไม่รู้
แถบคิวอีกแล้วแถบคิวอีกแล้ว
จบภารกิจแล้ววันนี้
จะจะกินน้ำโค้กน้ำโค้กป่ะ
สำเร็จ วันนี้พี่สำเร็จแล้วเนี่ย
โดนไปกี่ลูกไง
โอ้โหแถบคิวอีกแล้ว แถบคิวโอ้โหแถบคิวขึ้นรัว
ๆเขาคงแบบว่าเฮ้ยทำไมทีมนี้มันเหลือสี่คนไม่ออนกันเหลืออะไรอย่างเงี้ยล่ะ
อ๋อใช่ไหมเนี่ยนี่แหละแถบของผมมันมีประโยชน์ขนาดไหน
แต่มันแหลก
สี่คนไอ้มาสี่คน
พี่พี่ฆ่าสิบสามคนดูดิพี่ไม่ต้องทำอะไรเลยสิบสามคิวเนี่ยคิวสแต็กสิบสามคิวเนี่ย
โอ้โห We have got her โอ้โหได้พระเจ้าที่นี่
โอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้า
วิ่งมาทั้งที่
ไม่มีไม่มี
มีใครนำไหมว่าเขาใช้ ซี โฟร์ ไปกี่ลูก
อ่
โอ้รอบหลังได้ยิน
สามสี่ห้า
เดี๋ยวเขา
ไปเยี่ยวไปเยี่ยวดิคุณ
เขาก็โพสหัวคลิปเองอ่ะ
หกลูกหกลูก
ว่าน่า
หกลูกใช่ไหม
มีมี
หกลูก
ใช้อีกใช้อีกสองแล้วก็ไอ้ที่เมื่อกี้ไปตายอีกสี่ถูกไหมครับแล้วก็มี มีตรงกลางอีกหนึ่งผมว่าน่าจะมีประมาณเจ็ดเจ็ดลูก
ไม่สะกิด
ตอนที่ผมนับตอนแรกนะหกลูกนะ แต่ว่าไอ้ตอน ไอ้ตอนบ้านนี่ผมไม่รู้
ไอพี่
สี่คนยันสิบสองคนได้
โคตรขำเลยโคตรขำเลย
เราต่อให้ไงเรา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 เอาสิบคนไว้ที่อื่นไงให้ไปเดินเล่นก่อน
แล้วโหดมากอ่ะไอ้อ้ำนี่ อาร์ พี เค แม่งยิงระยะร้อยสองร้อยเมตรอ่ะ ใช่ไหม
ผม
ยิงยิงศาสตร์อย่างเดียว
เออ
มันถ้ามันวิ่งผมจะยิงสาดแต่ถ้ามันนิ่งๆผมจะยิงแปะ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 ทีละสองนัดไงทีละสองนัด
ไอ้หลังคาพับอะไร
โอ้ยแหลกพอดีเลย ซอมบี้เยอะเหรอ ข้าวเหรอข้าวเหรอ อ่ะ โอ้เนี่ยหวดไม่มีปืน
เหี้ยค่ะ
มา ห้าวเหรอห้าวเหรอ ห้าวเหรอซอมบี้ทหารมึงห้าวเหรอ ตีแม่งด้วยจอบ
อยู่ตรงไหนกันวะน่ะ
จุกจุกผีจุกผีอยู่จุกผีอยู่ อ่ะกูโดน ขอโทษครับพี่ผมผิดไปแล้วขอโทษครับซิกแซกโอ้หลบแบบดิจิตอลเอาจ้า
ดิจิตอลดิจิตอล
ดิจิตอลนะดิจิตอลวิ่งลงกลมกลมรอบ
โรนัลโด
เอาเข้ามาเคลียร์เคลียร์เคลียร์
ว่าโดนโดนพี่อ้ำยิงนี่แหละดูทรงแล้ว
ไม่ไม่ทำไม่โดน
เออล่วงสักทีเที่ยวโคตรถึก
ติดดิ่งเลยนะพี่
มีมีมีดไหมมีมีดแหลกไหม
พันผ้าแป๊บครับ
ใช่ใช่ใช่มีผ้าป่ะมีเศษผ้า
เจ้าเหรอ
ใช่ใช่เจ็บเหมือนกันเจ็บ
หมดแล้ว ไม่ได้เก็บมาเมื่อกี้ข้างหลัง
ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
อะ มีเหรอ
มีเสียงข้างหลังอ่ะในในบ้านในนั้นอ่ะ
อ๋อมันอยู่ใต้ตีนเรามันอยู่ใต้ตีนเรา
กระสุนโง่ๆหนึ่งอัน
ไหนไหนมีแหลกไหนมีแหลก ข้างหลัง NaTee NaTee หนึ่งตัว นัดหลัง NaTee หนึ่งตัวหลัง NaTee หนึ่งตัว
ไหนวะ
เนี่ยที่มองไปข้างนอกมองไปตรงนู้นอ่ะเออไหนไหนวิ่งไป
อ๋อโอเคหวดแม่งเลย อุ้ยสามสองสองตัวตรงนี้ หลังโอ้ยเอ้ยวิ่งมาแล้วโอ้ยเอ้ย หวดแม่งเลยด้วยจอบ ด้วยจอบ
มากเลยนะ
ด้วยจอบ
เค พี เอส เขาบอกว่าเขา
จอบกูก็โหดได้ หวดแม่ง
เราก็
หวดแม่งด้วยจอบ หวดแม่งด้วยจอบ หวดแม่งแม่งโคตรถึกเลย กูควรเปลี่ยนจอบเป็นดาบ กูตายไปนานแล้วเนี่ยหลบแบบดิจิตอล หลบแบบดิจิตอลไม่โดนด้วย
ตีมันทีนี้จะจะได้ยิง
เออ
เดี๋ยวพี่เจอกระเป๋า
ลวงสักที
อ๋อโอเคเดี๋ยววิ่งไป
วางอยู่กลางถนนวางอยู่กลางแมปเลย อันเล็ก
เจอของดีแล้ว
ตอมตอมตอม
เจอไม้เบสบอล
ผมผม
ตามตามเส้นเหลืองเลยพี่ตาม
ลืม search ซอมบี้นะซอมบี้ของเยอะอย่าลืม search
search ละ search ละ
ตามเส้นเหลืองอะ
ถึงไหมเนี่ย
ซ่อม ซ่อม
กูเมา
ลองปืนแป๊บ เสียงตรงไหนวะเนี่ย
ผมว่าพี่ต้อง
ใต้ตีนเหรอ
ประกอบเองด้วยแล้วล่ะ
ใต้ตีน
ผมบอกกลางไม่ได้ไว้
อ๋อโอเค
ลองไปดูไหมล่ะ
เดี๋ยวค่อยไป
ข้างล่างไปลองจอดรถ
ผมรำคาญอยู่กันเดี๋ยวจะไปเอาเหมือนกัน
ที่พวกชุดเกราะมันไม่ค่อย drop เสื้อผ้า
drop เสื้อผ้าใหญ่ทีเนี้ยเอาเอาแล้ว
เรา drop ก็น็อตอะไรเงี้ย
เสียงโคตรดังเลยหนวกหูชิบหายกูตีให้ตายเลย บ่นอะไรวะ โอ้ยพี่เอาเปล่าเนี่ยผมมีนี่
อะไรอะ
เอ่อรักษาที่รักษา
อ๋อเอาเอาเอา
มาเอาเดี๋ยวมาเอาเดี๋ยว
เดี๋ยวเก็บไปก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนตอนนี้
เสียงโคตรดัง
ข้างในผ่านปั๊มเหยียบยาวๆยาวๆเหยียบ
โอ้มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
ฮันเตอร์คือของดีสุดแล้วตอนนี้
นี่ของกิน
กูไม่มีปืนอื่น
เออช็อกโกแลตแต่กินเลย อร่อย
ปิดพี่พี่เส้นพี่เส้น
แนะนำให้กินอันนี้ถ้าเจอนะอันนี้มันคืออินทผลัมนะ
กินได้อร่อยอร่อยใช่ไหม
น้ำตาลเยอะมากค่ะ
น้ำตาลเยอะมาก มันคืออินทผลัม
คล้ายๆถั่ว
มันคือผลไม้ชนิดหนึ่งนะ
ใช่หวานๆนะรู้อยู่
เกือบไปแล้วครับ
ไปตีมันไปผมรำคาญว่ะคุณต่อไอ้คุณอ้ำ
ไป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 ลงไปข้างล่างเลย
แม่งหนวกหูชิบหาย
มันร้องเราอยู่นั่นแหละมันก็ร้องเลย
เดี๋ยวกระเป๋าเต็ม
ไหนทางลงอะพี่ เนี่ยเหรออ๋อ แม่งร้องอยู่นั่นแหละไปหวดแม่งอะ ไหนวะ
เริ่มหงุดหงิดแล้วครับ
แม่งจะฟาร์มสบายถูหน่อย
อ้าว
ไหน
อย่าบอกนะอยู่ข้างบ้านอะ
ไม่รู้
ข้างบ้าน
เฮ้ยเจอมีดเจอมีด
ไปเลยไปเลย
โอ้โหลูกซองเลยเหรอเบล
เออแล้วอุ้ยวับวับ
เฮ้ยค้าง
ฟันฟันทีนึงฟันทีนึง
เส้นขาว
เข้ามา ใส่เดียวกูเปล่าใส่เดียวกูปะละใส่เดียวกูปะเรา
เอ่อนั่นแหละนั่นแหละขับตรงไป อ่ะลัดไป
มาดิอีแกะอีแก
เล็ก
มาดิมาดิ เป๋
หลังข้างหลังหนึ่งตัวข้างหลังหนึ่งตัวระวัง
หลบแบบดิจิตอลอาจารย์อาจารย์อาจารย์ มันมันเหงาอะเล่นกับซอมบี้ โอ้ยโดนโดนสองดอก ฟันแม่งโอ้ย
ฟันแม่งโอ้ย
โดนเหรอ
โดนผม
อ๋อพัดแผล
ผมมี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 
โอ้ยโอ้ยโทษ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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กระสุนมันเบาไม่แรงเท่าไหร่
โอ้โหยี่สิบยี่สิบนาทีเป๊ะว่ะพี่
เลือดเลือดหายเท่าไหร่
เลือดเหลือสี่สิบครับ
เขารอรออยู่ในปั๊ม
จากเก้าสิบนิด
ๆโอ้ยโอ้ยขอประทานไป
ไม่เป็นไร
คนนี้มีตังค์ครับได้ตังค์มาห้าสิบ
โอ้ของรีซอมบี้ก็รีครับท่าน
ฮะ
ซอมบี้คือไหนเฉย
โอ้ยซอมบี้ระเบิดช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ยังไม่อยู่เมืองใหญ่แน่เลยพวกนั้น
ช่วยด้วยคุณคุณคุณอ้ามคุณอ้ามข้างหลังวิ่งมาแล้ว
ตัวใครตัว
ตัวตัวใครตัวมันตัวใคร
ตัวใครตัวมัน
ทำไมทำอย่างนี้
พี่ไปช่วยไหมเดี๋ยว
ช่วยด้วย
เขา
เขามาเลยค่ะ
ประชันประชันท่าเต้นกันอยู่ประชันท่าเต้นกันอยู่
มี zombie
คุณคุณอ้ามโดนว่ะ อีกตัวนึงคุณอ้ามอีกตัววิ่งมาแล้วอีกตัววิ่งมาแล้วคุณอ้ามอะไรตัวนั้นน่ะตัวนั้นน่ะคุณอ้าม
เอาถ้าคุณรู้สึกผิดเลยเขาช้าเนี่ย
มันมีสามตัว
แต่ยี่สิบนาทีเป๊ะนะเว้ยถึงหนึ่ง
เราบอกเขาว่ายี่สิบ
ซอมบี้โคตรเยอะ
บอกยี่สิบนาทีเข้ามายี่สิบนาที
โอเคตายโอ้โหยังไม่ตายอีก
มันไม่ได้มีแค่สองตัว
ตุ่มแป๊บ ของรีซอมบี้ก็รีลืมเลยป่ะพี่รีบวิ่งขึ้นมาไม่ดูเลย
คน
เก็บได้นะ
ตูม ผมว่าคุณคุณอ้ำไม่น่ารอดแน่เลยนะ คุณอ้ำไม่น่ารอด
โชคดีบ๊ายบายเดี๋ยวเราไปเกิดบ้านกูก่อนเดี๋ยวเราไปบ้านตัวเองแป๊บ
เอ้า คุณอ้อมทิ้งผมอยู่คนเดียว
เดี๋ยวพี่ ลงลงลงไปสควอตล่างแป๊บ
อุ้ยเลือดไหลเชี่ยเอ้ยแม่งตีกูแรงจังวะ เดี๋ยวกูขอปืนก่อนได้ป่ะขอเวลานอกนี่โอ้โห โอเคมันหยุดละมานั่นแหละเอากางเกงในเนี่ยแหละ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งติดอยู่ตรงซอกนั้นมันก่อนอย่าเพิ่ง มันต้องแหกปาก พันผ้าก่อน เจอกระสุนปืนละ นี่แม็กเอเค
ต้องหาแม็กเอเค
คุณต่อเรากลับเรือนก่อนดีกว่า ของเต็ม
ปืนของคุณ ได้ปืนของคุณอ้ำมาแล้ว
หากับไอตี้เชียนี่
ไอ้อ้ำอ้ำอ้ำมาปืนทิ้งไว้ให้แล้วแล้วก็ตัวก็ไป
อ้ำตายพี่อ้ำตาย โคตรแหลกเลยว่ะ ดาบแล้วไม้ซอมบี้ คาตานะ พร้อมบวก
ทางเรามีชิ้น
ได้กระสุนแล้วโอ้กระสุน เอ เค ว่ะ
อ๋อเป็นอะไรนะ timer หรือเป็นอะไรวะ
timer
ฟาร์มตรงนี้ก่อน
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่แน่ใจ
แม็ก เอ็ม พี ห้า
ไม่แน่ใจ
อ๋อมีแพ็กกับ detonator
แล้วก็
ไอ้ซอมบี้มามาดิ มา
ไม่มี เรามีแค่แพ็กกับอะไรสักอย่าง
ฟันแขนขาดโคตรแรงซามูไรฟันผีโคตรแรง
ใช่ใช่
อ่าใช่ทีเดียวตายค่ะแต่ว่าเพื่อนก็ตายนะวงมันกว้างมาก
ผมไม่มีเพื่อนอยู่คนเดียวผมโดดเดี่ยว
เออเป็น The Last Samurai
The Last Samurai
เป็นบางกะปิ
แล้วคุณอ้ำไปไหนอ่ะออกไปเลยเหรอ
อ๋อตอนนี้เหรออยู่อยู่แซสี่แซสี่
แล้วทิ้งผมอยู่นี่
ก็ก็ตรงนั้นไม่มีไม่มีที่เกิดถ้าเกิดก็เกิดสุ่มไงแต่ตอนนี้นี่เราเกิดสุ่มดูได้แซสี่แล้วก็อยู่อยู่ตรงบังเกอร์เลย
ผมรู้ว่าผมกลัวขนาดไหนที่คุณจากไปโดยไม่ล่ำลา คุณอยู่ดีคุณก็โดนผีระเบิดสองตัวลุมกัน ตุ้ม
ตัวมันสามตัวเลย
มีดาบดาบเอ็กคาลิเบอร์อ่ะมัน drop เหมือนกันอ่ะ
ได้
เกิดได้หมวกกับทวินด้วยพี่
หาหมวกไปดีกว่าไป ภาพเลย
อะไรให้ศพคุณคุณอ้ำหน่อยครับ ก็โดนผีลุมกอดเต็มเลย
มีแต่คนรัก
มีคนรัก
ของใส่ไว้ในกล่องของนะคะเศษผ้าเอ้ที่ไว้ตัดได้ มีกรรไกรอีกไหมคะเดี๋ยวให้ตัด
เอาพี่ได้ดาบ
อยากถือดาบคู่ได้จัง บอกแอดปรับดิบอกแอดปรับดิแอดมินปรับดิ
ตัวเกมเนี่ยปรับไม่ได้เลย
แอดแอดก็ปรับไม่ได้
เออต้องมี mod แล้วละอย่างนั้น
ซอมบี้อุ้ยค้างค้าง
เพื่อนเดียวไม่คุยเรื่องผู้ชายกันเลย
มาดิมาดิมาดิโหดทีเดียวตายดาบบัว
ดูนั่นสิดูไอ้นี่สิอุ้ยอย่างนั้น
ดาบอย่างโหด สำหรับ part นี้นะครับจะเป็น part สุดท้ายนะครับของเกม SCUM season แรกนะครับ ก็ถ้าใครรอดู season สองนะครับก็รอดูได้เลยนะครับ
ถ้าบางตัวถ้าตัวอ้วน
ก็สามารถรอดูได้นะครับอีกไม่นานนะอาจจะทำ season สองนะแต่ช่วงนี้ขอพักก่อนครับรู้สึกว่าเหนื่อยกับงานหลักแล้วก็ การตัดต่อคลิปมากนะขอพักสักหน่อยนะครับแต่อาจจะไปทำเกมอื่นสักแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนก็บ๊ายบายนะ